ในคลิปนี้กับ ห้า อาหารบำรุงไตนะคะ ใครอยากที่จะให้ไตแข็งแรง ใครอยากที่จะเพิ่มค่าไต ห้า อาหารนี้เนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยไปหามาทานกันบ่อยๆนะคะ จะสามารถที่จะช่วยบำรุงไตฟื้นฟูไตและชะลอไตเสื่อมได้นะคะไตเนี่ยนับว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายมากๆนะคะ หน้าที่หลักๆของไตนะหลักๆเลยเนี่ยก็คือการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ การปรับสมดุลน้ำปรับสมดุลเกลือแร่ แล้วก็ปรับสมดุลกรดด่างของร่างกาย อันไหนที่เสียสมดุลไปเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่หลักๆของไตเลยที่จะปรับกลับมาให้อยู่ในสมดุล แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ตามปกตินะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนนะฮอร์โมนที่สำคัญสำคัญที่สร้างจากไตนะคะ ก็คือฮอร์โมนที่ใช้ในการควบคุมความดันไม่ให้สูงจนเกินไปนะคะ ดังนั้นถ้าพวกเราสังเกตดูเวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าที่หลักๆของไตก็คือในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง หรือว่าเกี่ยวกับความเข้มข้นเลือดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตก็มีโอกาสเช่นกันที่จะมีปัญหาเรื่องซีดตามมาได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการดูแลไตบำรุงไตนะคะ ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่ดีเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องรู้มากๆนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่ามันมีอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยบำรุงไตของเราให้แข็งแรง ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยหลายๆคนมองว่าธรรมดามากๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับไตมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำงานของไต เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของน้ำปัสสาวะนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำปัสสาวะ ซึ่งจะต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาของเสียเหล่านี้เนี่ยออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำเราดื่มน้ำเปล่าไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยทำงานสะดุดนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอวันละ สองถึง สองจุดห้า ลิตรนะ และเน้นว่าควรจะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำที่ดื่มไม่ควรจะเน้นหนักไปแบบว่าดื่มน้ำหวาน ดื่มน้ำอัดลม หรือว่าดื่มน้ำชงต่างๆ อันนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยสำหรับไต และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พวกเราสังเกตนะคะว่า เอ๊ะ น้ำที่เราดื่มเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยัง เพราะว่าบางคนเนี่ยมีการสูญเสียน้ำสูญเสียเหงื่อที่มากกว่าปกตินะคะ อย่างเช่นคนที่ทำงานกลางแจ้ง หรือว่าคนที่ออกกำลังกายแล้วก็เสียเหงื่อเยอะนะคะ วิธีการที่จะให้สังเกตนะคะ นอกเหนือจากการที่แบบว่ากิน สอง ลิตรถึง สอง ลิตรครึ่งเป็นมาตรฐานนะคะ ก็คือให้สังเกตสีของปัสสาวะร่วมด้วยสักนิดนึง ถ้าวันไหนที่ปัสสาวะของเราเนี่ยสีเหลืองเข้มมากๆ แสดงว่าวันนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำหรือว่าดื่มน้ำน้อยจนเกินไป ก็สามารถที่จะดื่มน้ำเพิ่มเติมได้นะคะ และมาถึงอาหารบำรุงไตตำรับหมอไตนะคะ อันที่สองนะก็คือเนื้อปลานั่นเองนะคะ ในส่วนของเนื้อปลาเนี่ยเขาถือว่าเป็นสุดยอดของโปรตีนนะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วก็ได้ค่าของเสียจากการย่อยเนี่ยน้อยนะคะ เวลาที่เราทานโปรตีนเข้าไปนะเราจะได้สองอย่างนะคะ ของดีจากการย่อยโปรตีนก็คือกรดอะมิโน แล้วก็ของเสียจากการย่อยโปรตีนก็คือค่า บี ยู เอ็น หรือว่า blood urea nitrogen นั่นเอง ซึ่งเจ้าค่าของเสียหรือว่าค่า บี ยู เอ็น นี้แหละ คือภาระงานของไตที่ไตจะต้องกำจัดออก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยทานโปรตีนที่ไม่ดี ทานโปรตีนที่ย่อยยากเนี่ย ไตก็จะยิ่งต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นการเลือกทานเนื้อปลาเป็นประจำเนี่ยจึงเป็นการช่วยบำรุงไต ช่วยให้ไตของเราเนี่ยแข็งแรงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราเนี่ยเน้นทานโปรตีนจากเนื้อปลานะคะ สิ่งดีๆอันดับแรกที่เราจะได้นะก็คือโปรตีนดีที่ดูดซึมไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยให้แข็งแรงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อดีอันที่สองที่ได้จากการทานเนื้อปลานะคะ ก็คือเราจะได้โอเมก้าสามจากเนื้อปลานะคะ ซึ่งจะไปช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ซึ่งหลอดเลือดที่สำคัญกับไตก็คือหลอดเลือดฝอยในไตนั่นเอง เพราะว่าเป็นหลอดเลือดขนาดเล็ก ถ้าหากว่ามีการอักเสบมีการอุดตันเกิดขึ้นค่าไตของเราเนี่ยลดลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาหารบำรุงไตชนิดที่สองนะก็คือเนื้อปลานั่นเองนะคะ ทานได้ทั้งปลาทะเลปลาน้ำจืด ปริมาณที่แนะนำนะคะ ก็คืออย่างน้อย สามถึงห้า มื้อต่อสัปดาห์นะคะ ใครจะทานบ่อย ใครจะทานถี่กว่านี้ได้ไม่ว่ากัน และมาถึงอาหารบำรุงไตชนิดที่สามนะคะ ก็คือไข่นั่นเองซึ่งในไข่เนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าถ้าหากว่าเรากินไข่เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย ตามไปดูตามลิงก์ด้านบน อาจารย์เคยทำคลิปเอาไว้นะคะ ถึง แปด ประโยชน์ของการทานไข่นะคะ และสำหรับในเรื่องของการบำรุงไตเนี่ย ไข่ก็มีบทบาทที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโปรตีนที่ดีแล้วก็ให้ค่าของเสียน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะบริโภคไข่ได้ในทุกๆวันนะคะ ในเรื่องของปริมาณการบริโภคไข่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มักจะกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเรากินไข่ไปแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลเราจะสูงหรือเปล่านะคะ มีงานศึกษาวิจัยที่แบบว่ายืนยันหลายๆฉบับมากเลยในปัจจุบันนะคะว่าการบริโภคไข่เนี่ยไม่ได้ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงผิดปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราทานเนี่ยเราต้องทานให้ถูกวิธีนะ อย่างเช่น ปรุงโดยการใช้น้ำมันน้อยๆ ใช้เครื่องปรุงน้อยๆนะคะ เน้นการทานไข่ต้มไข่ตุ๋นเป็นหลักนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ปลอดภัยกับสุขภาพไตของเราด้วยนะคะ และในกรณีที่เราเนี่ยมีปัญหาไตวายไตเสื่อมอยู่แล้ว หลายคนก็ถามว่าแล้วเราจะสามารถกินไข่ได้วันละกี่ฟองนะคะ อาจจะแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือไตวายไตเสื่อมระยะเริ่มต้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยค่าไตมากกว่า สี่สิบห้า นะคะ และไม่มีโรคประจำตัวคือไม่มีความดันโลหิตสูง ไม่มีไขมันในเลือดสูงนะคะ คุณสามารถทานไข่ได้วันละสองฟอง ก็คือทานไข่ทั้งฟองเลยทั้งไข่ขาวไข่แดงรวมกันเนี่ยได้วันละสองฟองนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆ ค่าไตน้อยกว่า สี่สิบห้า ร่วมกับมีปัญหาความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือตอนนี้อายุมากกว่า หกสิบ นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องบริโภคไข่ในปริมาณที่จำกัด ต้องมีการคำนวณความต้องการโปรตีนในแต่ละวันนะ ซึ่งไข่ทั้งฟองเนี่ยหนึ่งฟองนะ ทั้งไข่ขาวทั้งไข่แดงรวมกันเนี่ยจะให้โปรตีน เจ็ด กรัมนะคะ และถ้าเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ยจะให้โปรตีน สามจุดห้า กรัม เพราะฉะนั้นไปคำนวณความต้องการโปรตีนของตัวเองก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาไข่เนี่ยไปจัดไว้ในเมนู แล้วก็เอาไปคำนวณโปรตีนนะคะ ส่วนปริมาณไข่แดงในคนที่ค่าไตน้อยกว่า สี่สิบ สิบห้า นะคะ แนะนำว่าควรบริโภคแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อสัปดาห์ อันนี้จะปลอดภัยมากกว่านะคะ เพราะว่าในไข่แดงเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเรากินไข่แดงเยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้ระดับแร่ธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยสูงผิดปกติได้ในไตระยะท้ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมและการปรุงที่ถูกวิธีจะได้ประโยชน์จากไข่อย่างเต็มที่นะคะ และมาถึงอาหารบำรุงไตอันที่สี่นะคะ ก็คือผักผลไม้หลากสีนั่นเอง ผักสีเขียว ผลไม้สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีแสด อะไรประมาณนี้นะคะ ให้หลากสีเข้าไว้ อันนี้เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งจะเป็นผลดีต่อหลอดเลือดของเรานะคะ เวลาที่หลอดเลือดของเราดี หลอดเลือดสะอาดเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้ดีขึ้นนะคะ เป็นการบำรุงไตนะคะ แต่ในกลุ่มคนที่มีปัญหาไตวายไตเสื่อมเดิมอยู่แล้ว และค่าไตน้อยกว่า สี่สิบห้า เนี่ย การบริโภคผักแล้วก็ผลไม้หลากสีเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดสักนิดนึง เพราะว่าในผักผลไม้ที่หลากสีอาจจะสีเขียว สีส้ม สีแสดมีแร่ธาตุโพแทสเซียมที่สูง แนะนำให้บริโภคผักที่มีสีขาวหรือว่าสีซีดเข้าไว้นะคะ อันนี้เนี่ยจะมีระดับโพแทสเซียมที่ต่ำซึ่งจะปลอดภัยกับคนไข้ไตระยะนี้นะคะ อย่างเช่นกะหล่ำปลีผักกาดขาว บวบ ถั่วฝักยาวนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยบริโภคได้ในทุกๆวัน และก็ปลอดภัยสำหรับไตระยะท้ายๆที่ค่าไตน้อยกว่า สี่สิบห้า นะคะ ส่วนบุคคลทั่วไปและคนที่ค่าไตมากกว่า สี่สิบห้า สามารถทานผักผลไม้หลากสีได้ อันนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยบำรุงไตและก็ชะลอไตเสื่อมได้ดีค่ะ และมาถึงอาหารบำรุงไตอันที่ห้านะคะ ก็คือไขมันดีนั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะเลือกบริโภคไขมันนะคะ ให้พยายามเลือกไขมันดีเข้าไว้นะ เพราะว่าไขมันที่ดีเนี่ยเขาจะมีโอเมก้าสามนะ ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ลดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่หลอดเลือดสะอาดนะ เลือดไหลเวียนได้ดี ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆทำงานได้ดีเนี่ย ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้ดี ทำให้ไตเนี่ยแข็งแรงได้มากยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มค่าไตได้นะคะ ไขมันดีเราจะได้จากอาหารแบบไหนนะคะ อันที่หนึ่งก็คือได้จากปลาทะเลนะคะ ซึ่งเขาจะมีโอเมก้าสามที่ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทู ปลาทูน่า ปลากระพงนะคะ สามารถรับประทานได้ทุกๆวัน อาหารกลุ่มที่สองก็คือในกลุ่มของถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายนะคะ ถั่วอัลมอนด์ ถั่วพิทาชิโอ ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กลุ่มนี้เนี่ยมีโอเมก้าสามเช่นเดียวกันนะคะ ลดการอักเสบ ลดการอุดตันของหลอดเลือดได้ และอาหารที่ให้ไขมันดีอันที่สามนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะ อยากแนะนำให้พวกเราทานแบบน้ำมันมะกอกสกัดเย็น หรือว่าที่เขียนข้างขวดว่า Extra Virgin Olive Oil นะคะ วิธีการทานที่จะให้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็คือทานแบบไม่ผ่านความร้อนนะ ก็คือเอาเจ้านี้มาแล้วก็เทใส่ช้อนแล้วก็ทานได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะ ก็จะช่วยเพิ่มไขมันดี เพิ่มโอเมก้าสาม โอเมก้าเก้า ลดการอักเสบ ลดการอุดตันของหลอดเลือดได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า อาหารที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อม และทำให้ไตของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ อันที่หนึ่งน้ำเปล่านะคะ อันที่สองเนื้อปลาอาจจะเป็นปลาน้ำจืดก็ได้ปลาทะเลก็ได้นะคะ อันที่สามไข่นะ อันที่สี่ผักผลไม้หลากสี และสุดท้ายอันที่ห้านะคะ ไขมันดีทั้งหลายที่มีโอเมก้าสามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลถั่วเปลือกแข็งหรือว่าน้ำมันมะกอกเพื่อช่วยบำรุงไตทำให้ไตแข็งแรงและชะลอการเสื่อมของไตได้ค่ะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ